ภัทรศยาของเรานะคะอ่ะมาปักตะกร้ากัน ปักปักปักตะกร้า ปัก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 ตะกร้า
อ่ะ จะเข้าทางไหน
ช้าหมดอดนะคะปัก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 
เอ อ
อ่
ตะกร้าเอ
เอ
า
อ
อ
มันติดหูอยู่นะเออ
ปักเลยปักตะกร้าปักเลยปักตะกร้ากา
เออ
กากะ
ช้าหมดอดนะคะปักตะกร้ากากา
อดนะคะเออ เดี๋ยวก่อนนะ
คืออยากจะร้องช่วยนะแต่ก็ผิดอะดิฉันเออ
ใช่ไหมเราคนละอัลบั้มกันเหรอ
เราคนละซิงเกิลแหละ
อันนี้ อันนี้เป็นซิงเกิลเดียวกันหรือเปล่าแต่ใดๆคือความน่ารักมากของเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะของซิสพีคของเราคือเหมาะกับสาวโสดมากๆเลยสำหรับซิงเกิลใหม่ของสาวพีคนะคะนี่คือตัวอย่างของคนที่รักงานร้องเพลงมากคุณผู้ชมอันนี้ต้องยอมรับนะแม้ต้นเสียงจะไม่ได้ดีเลิศเท่าไหร่แต่ความพยายามของพีคเนี่ยคือที่หนึ่งค่ะ
เออ ซิสพี ค อ่า ใช่นางน่าจะร้องเพลงทุกวัน
เอาจริงเขาไปเรียนร้องเพลงจริงๆจังๆพัฒนาการตอนนี้บอกเลยว่าเต็มที่สุดๆนะคะและอีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างความตั้งใจในการร้องเพลงของพีคมาตั้งแต่แรกเลยก็คือหนุ่มต๊อดแฟนเขานั่นแหละเออเนี่ยพีคบอกว่ากำลังใจจากต๊อดนะอาต๊อดเขาเรียกกันอาต๊อดดีสุดๆไปเลยทั้งรับฟังทั้งแนะนำทั้งคอมเมนต์แหมเห็นน่ารักเกินเบอร์แบบนี้แววมาว่าข่าวดีทั้งคู่เนี่ยคงมีลุ้นปีนี้นะ
ใช่ ค่ะ อ่า เฮ้ย
ก็อยากอยากแบบอยากเห็นของตัวเองแหละ แต่ว่าก็ให้อาตอยเก็บเงินนะพี่เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
หรือยังไงหรือมันมีพิรุธว่าใกล้แล้วแล้วไม่บอก
หรือว่ายังหรือปีนี้มันยังไงวะ
กลัวกลัวเสื้อจะหลุดกลัวเสื้อจะหลุด
อ่ะเป็นยังไงปีนี้มะถ้าพี่ถามแบบตรงๆว่ามันทุกอย่างมันก็ดูแบบว่า
อุ้ยนี่มันเดือนสามแล้วอ่ะ มันมัน
มันเหลืออีกตั้งแปดเดือน
เก้าเดือน
เออเก้าเดือน
ไม่ ไม่รู้ค่ะ
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่
เร็วๆนี้ก็ได้
เร็วๆนี้ก็ดีแต่ว่า อีกสักพักก็ได้
อุ้ยน่ารักมากเลยดูบรรยากาศการสัมภาษณ์ซะก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
เหมือนคนแบบอุ๊ยแอบไปดูฤกษ์ดูยามมาแล้ว
เอ้ย
เอ้
ในการแต่งงานหรือเปล่า
ย ค่ะ
หล่อนมีพิรุษนะเอ
อ่า
เออ
อแบบนี้คุณผู้ชมค่ะนะแล้วก็เพลงปักตะกร้าเขาเมื่อกี้คุณผู้ชม เอ็ม วี ออกมาแล้วนะจ๊ะช่วยไปแบบว่ากดไลค์กดแชร์เยอะๆ
อืม
ใช
ใช่ค่ะ
เออ
่
ปักเลยปักตะกร้าปักเลยปักตะกร้ากาช้าหมดอดนะคะปัก
อดนะคะ